สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ามาโครในรูปแบบต่างๆ โดยเราสามารถเปิดแถบมาโครได้ที่ด้านล่างมุมขวา จากนั้นเลือกมาที่มาโคร หรือกด Alternate R ก็ได้นะครับ จากนั้นให้กดเพิ่มเพื่อเป็นการเพิ่มมาโคร ช่องนี้ให้ใส่ชื่อมาโคร เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ จำเป็นต้องตั้งนะครับ ไม่สามารถปล่อยว่างเอาไว้ได้ ต่อมาเปลี่ยนไอคอนมาโคร เราสามารถเลือกไอคอนอะไรก็ได้ให้เราจำได้นะครับ ในส่วนบรรทัดแรกส่วนมากถ้าเป็นตัวตามตี้ เราจะตั้งเป็น slash เป้าหมาย ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ปาร์ตี้หนึ่ง เป็นคำสั่งที่จะทำให้ตัวละครของเราล็อกตำแหน่งของสมาชิกคนที่หนึ่ง ส่วนช่องต่อมาผมจะใส่เป็น slash โจมตี ในคำสั่งนี้จะทำให้ตัวละครของเราทำการเดินตามปาร์ตี้คนที่หนึ่ง จากนั้นกดบันทึก ผมจะให้ดูมาโครชุดนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้รับตัวมาโครที่เราเซตไว้มาแล้วนะครับ จากนั้นลากตัวมาโครเอาไว้ในช่องคีย์ลัด จากนั้นกดคลิกขวาที่มาโครเพื่อเปิดใช้งาน จะเห็นได้ว่าตัวละครของเราจะเดินตามปาร์ตี้คนที่หนึ่งไปเรื่อยๆ ต่อมาผมจะมาแก้มาโครเพื่อทำให้ตัวละครของเราช่วยโจมตีนะครับ โดยวิธีการแก้มาโครให้เราลากมาโครที่เราเซตไว้มาวางในช่องเรียบเรียงมาโครทางด้านล่าง จากนั้นผมจะแก้ไขในส่วนของบรรทัดที่สองให้เป็น slash ช่วย มาลองดูกันครับว่าตัวละครของเราช่วยโจมตีไหม ช่วยโจมตีอยู่นะครับ แต่อาจจะช้า มาแก้มาโครกันต่อครับ โดยผมจะแก้เป็นใส่ slash โจมตี เพิ่มเติมในช่องที่สี่และห้า ดูดีขึ้นมาบ้างนะครับ ต่อมาผมจะลองแก้เป็นใส่ slash โจมตีเพิ่มเติมอีกสองช่องด้วยกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อมาผมจะลองเอาสกิล Windstroke มาใส่ในมาโครด้วยนะครับ โดยเปลี่ยนจากโจมตีเป็นสกิล Windstroke โดยการลากสกิลมาใส่ในช่องมาโครได้เลย ตัวละครของเราช่วยโจมตีได้ดีขึ้นเลยนะครับ ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับ ในส่วนมาโครชุดถัดมาผมจะให้ตัวละครทำการ heal ให้กับสมาชิกปาร์ตี้คนที่หนึ่ง โดยแก้ไขมาโครตามนี้เลยครับ ในส่วนของสองบรรทัดแรกจะยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ให้ตัวละครของเราเดินตามปาร์ตี้ จากนั้นนำสกิล heal ที่เรามีมาใส่ในช่องที่สาม ส่วนในช่องที่สี่ ให้ใส่ slash โจมตี เพื่อให้ตัวละครของเราหลังจากใช้สกิลแล้วให้เดินตามปาร์ตี้ไปได้ต่อ ในส่วนของบรรทัดที่ห้า ให้ใส่ slash coin ตามด้วยวินาทีที่เราต้องการจะหน่วงสกิลเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นให้กดบันทึก แล้วลองเปิดใช้งานมาโครดูครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครของเราจะใช้สกิล heal จากนั้นก็เดินตามสมาชิกปาร์ตี้ไป แล้วหน่วงสกิลเอาไว้นะครับ ต่อมาผมจะลองเอา slash coin ออกมาดูความแตกต่างกันได้นะครับ ตัวละครของเราจะทำการ heal รัวๆ เมื่อใช้สกิลเสร็จก็จะ heal ต่อเรื่อยๆ ทำให้ mana หรือ เอ็ม พี ของตัวละครเราค่อยๆหมดลงไปนะครับ อันนี้ถือว่าไม่ work เท่าไหร่ ใช้อันก่อนหน้านี้ดีกว่า ต่อมาผมจะลองเซตมาโครที่ทำให้ตัวละครของเราคอยเสริม buff ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ โดยผมจะเซตคล้ายๆกับมาโคร heal เลยนะครับ โดยสองบรรทัดแรกจะยังคงเดิม ส่วนบรรทัดที่สามเป็นต้นไปให้ลากสกิล buff มาใส่ได้เลย จากนั้นปิดท้ายด้วย slash โจมตี และบรรทัดต่อมาปิดท้ายด้วย slash คอย ตามด้วยวินาทีที่เราอยากจะหน่วงสกิลเอาไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ